สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ กวาดน้ำหายใจหอบเลยพี่น้อง
อะไรหอมหอม
กวาดน้ำ
ไอ้ status บอก status
<laughs> กวาดเสร็จแล้วเมื่อกี้เนาะกวาดน้ำช่วยลุงช่างนะคะ ช่างดำมา แล้วก็หายใจหอบแบบนี้ เจ้าภาพเพื่อนก็กำลังจุดธูปนะ FC นะคะ
เดิมเนาะ
วันนี้59เมื่อวาน50
เยอะกว่าเมื่อวานวันนี้เยอะกว่าเมื่อวาน
ใช่ เยอะกว่า9วันนี้เพิ่มมาอีก9
ก็มาเริ่มมาเตรียมตัว
เจ้าภาพจุดธูปนะคะ กวาด3คนภาษากับช่างดำ
หยุดพอดีเลยนะ มันหยุดพอดีเลยเนาะ
ปู อยากดูนางรำแล้ว ก็เลยหยุดตก
ก็จะอยู่มุมเดิมนะคะ FC เนาะ
อยู่มุมนี่แหละจังเห็นนางรำหมดทุกคนนะคะ เจ้าภาพไหว้เสร็จแล้วนะ FC นะ
โอ้ยปุ๊ปุ๊ปุ๊ โอ้โห ถ้าปุ๊ตึงนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย มาลูกตั้งกล้องรีบใส่กล้อง ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดิน
ไม่สวยเลย
สวยมันเห็นหมด เห็นหมด
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงในทานบุก
ไม่จะดู
ละแม่น
เออนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละ ไปเร็วจับตัวช่วยเออนี่มุมสวยแล้วนี่ เอ๊ะอะไรอ่ะ อะไร แป๊บเดียวก็พับมา มืดนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้ม ชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อไหว บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกการนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ยั่ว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  ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเข่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยั่ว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 สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐาน ขอบอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยำบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบ่เกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮ น้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
แม่แมวถ่ายรูปเลยค่ะ ไปถ่ายรูป ไปข้าง เอากล้องย่าชีไปด้วย
ย่างแห้งบ่ได้มันจะหัวทิ่มหัวนอก
มาแถวแรกมานี่แถวแรกมานี่มาขึ้นมาไม่ต้องเอียงกันเอียงข้างเข้านิดนึงครับถ่ายภาพสวยมาขออนุญาตครับแม่มาอีก อย่ามาพี่มาขยับมาแถวแรกมา แถวสองชิดเข้ามาครับโผล่หน้าตรงที่กล้อง ตรงหัวไหล่ครับตรงหัวไหล่มองมาแม่เข้ามา
เปิดแล้ว
โผล่เข้าไปครับมันจะได้เต็มกล้องครับผมเอียงไหล่เข้าครับผมนั่นแหละ มองที่กล้องโอเคครับตรงนู้น
เปิดเร็ว
โฟกัสตรงนู้นเลยครับ
เปิดมานี่
ผม แต่งหน้าไปครับจะได้หน้าสวยไปทั่วโลก
นบค่ะ
ไว้ครับไว้
เต็มเต็มแล้ว
ครับ
หนึ่ง โอเค
ครับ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  ครับ
ขอให้ทางเจ้าภาพนะคะ จงเจริญ
คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นึกยังไงเขา
กระเป๋านะเด้อ